สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคม ปี 2026 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มที่ผลฟุตบอลยู23ชิงแชมป์เอเชียกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบชิงชนะเลิศ จีนแพ้กับญี่ปุ่นไป 0-4 ก็ทำให้ญี่ปุ่นคว้าแชมป์ในปีนี้ไปครองไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 23 เวสต์แฮมยูไนเต็ดเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไป 3-1 ฟูแล่มเอาชนะไบรตัน 2-1 เบอร์ลี่เสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-2 แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะวูลแฮมป์ตัน 2-0 และบอร์นมัธก็เอาชนะลิเวอร์พูลไป 3-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอาร์เซนอลมีอยู่ 50 คะแนน ที่ 2 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่ 46 คะแนน ที่ 3 เป็นแอสตันวิลล่ามีอยู่ 43 คะแนน ที่ 4 เป็นลิเวอร์พูลมีอยู่ 36 คะแนน ที่ 5 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอยู่ 35 คะแนน และที่ 6 เป็นเชลซีก็มีอยู่ 34 คะแนน ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอนนี้อยู่ที่ 14 ก็มีอยู่ 28 คะแนน และโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นเวสต์แฮมอยู่ 20 คะแนน ที่ 19 เป็นเบอร์ลี่มีอยู่ 15 คะแนน และที่ 20 เป็นวูลแฮมป์ตันก็มีอยู่ 8 คะแนน ผลฟุตบอลลาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 21 ราโยบิกาโนแพ้กับโอซาซูนาไป 1-3 บาเลนเซียเอาชนะเอสปันยอน 3-2 เซบียาเอาชนะแอตเลติกบิลเบา 2-1 และบียาร์เรอัลก็แพ้กับเรอัลมาดริดไป 0-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ 51 คะแนน ที่ 2 เป็นบาร์เซโลนามีอยู่ 49 คะแนน ที่ 3 เป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ 41 คะแนน ที่ 4 เป็นบียาร์เรอัลมีอยู่ 41 คะแนน และที่ 5 เป็นเอสปันยอนก็มีอยู่ 34 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นอาราเบสมีอยู่ 19 คะแนน ที่ 19 เป็นเลบันเต้มีอยู่ 17 คะแนน และที่ 20 เป็นเรอัลโอเบโดก็มีอยู่ 13 คะแนน ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 22 โคโมเอาชนะโตริโนไป 6-0 ฟิออเรนติน่าแพ้กับกายาลี 1-2 และเลเช่ก็เสมอกับลาซิโอไป 0-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ 52 คะแนน ที่ 2 เป็นเอซีมิลานมีอยู่ 46 คะแนน ที่ 3 เป็นนาโปลีมีอยู่ 43 คะแนน ที่ 4 เป็นโรม่ามีอยู่ 42 คะแนน ที่ 5 เป็นโคโมมีอยู่ 40 คะแนน และที่ 6 เป็นยูเวนตุสก็มีอยู่ 39 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นฟิออเรนติน่ามีอยู่ 17 คะแนน ที่ 19 เป็นเวโรนามีอยู่ 14 คะแนน และที่ 20 เป็นปิซ่าก็มีอยู่ 14 คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 19 บาเยิร์นมิวนิกแพ้กับเอาก์สบวร์กไป 1-2 ไฮเดนไฮม์แพ้กับอาร์บีเลปซิก 0-3 ไมนซ์ 05 เอาชนะวอล์ฟสบวร์ก 3-1 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนเอาชนะแวร์เดอร์เบรเมน 1-0 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแพ้กับฮอฟเฟนไฮม์ไป 1-3 และยูนิโอนเบอร์ลินก็แพ้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป 0-3 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่ 50 คะแนน ที่ 2 เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีอยู่ 42 คะแนน ที่ 3 เป็นฮอฟเฟนไฮม์มีอยู่ 36 คะแนน ที่ 4 เป็นอาร์บีเลปซิกมีอยู่ 35 คะแนน ที่ 5 เป็นสตุตการ์ดมีอยู่ 33 คะแนน และที่ 6 เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนก็มีอยู่ 32 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นไมล์05มีอยู่ 15 คะแนน ที่ 17 เป็นซังเปาลีมีอยู่ 13 คะแนน และที่ 18 เป็นไฮเดนไฮม์ก็มีอยู่ 13 คะแนน ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 19 แลนแพ้กับลาลียองไป 0-2 เลออาฟเสมอกับโมนาโก 0-0 และโอลิมปิกมาร์เซย์ก็เอาชนะลองไป 3-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นปารีสแซงต์แชร์แมงมีอยู่ 45 คะแนน ที่ 2 เป็นลองมีอยู่ 43 คะแนน ที่ 3 เป็นมาร์เซย์มีอยู่ 38 คะแนน ที่ 4 เป็นโอลิมปิกลียงมีอยู่ 33 คะแนน และที่ 5 เป็นลิวก็มีอยู่ 32 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นนองมีอยู่ 14 คะแนน ที่ 17 เป็นโอแซมมีอยู่ 12 คะแนน และที่ 18 เป็นเม็ดก็มีอยู่ 12 คะแนน ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 20 อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเอาชนะวอเลนดัม 2-0 ไนเมเกนเอาชนะสโว 2-1 PSV เอลเฟนเสมอกับเรด้า 2-2 และเทเวนเต้ก็เสมอกับเอ็กเซซิเออร์ไป 0-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็น PSV เอลเฟนมีอยู่ 53 คะแนน ที่ 2 เป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมีอยู่ 37 คะแนน ที่ 3 เป็นเฟนูร์ดมีอยู่ 36 คะแนน และที่ 4 เป็นไนเมเกนก็มีอยู่ 35 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นเทลสตาร์มีอยู่ 16 คะแนน ที่ 17 เป็นเบรด้ามีอยู่ 15 คะแนน และที่ 18 เป็นเฮลาเคิลก็มีอยู่ 14 คะแนน ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 19 โมไลเลนเซ่เอาชนะซันตาคาร่า 1-0 อาโรกาแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนไป 1-2 และคู่เอสโตรินกับวิตเตเลียกิมาไลก็ยังแข่งขันกันไม่จบนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดแข่งจบยังไงผมจะลงผลไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยกันนะครับ ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 23 มาเทเวลเอาชนะคิมานอก 4-0 อาเบอร์ดีนเอาชนะลิวิสตัน 6-2 และฟอลเคิร์ก็เอาชนะฮิบเนียนไป 4-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นฮาร์ตมีอยู่ 50 คะแนน ที่ 2 เป็นเซลติกมีอยู่ 44 คะแนน ที่ 3 เป็นเรนเจอร์มีอยู่ 44 คะแนน และที่ 4 เป็นมาเทเวลก็มีอยู่ 40 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 10 เป็นเซนเมเลนมี 19 คะแนน ที่ 11 เป็นคิวมานอกมี 14 คะแนน และที่ 12 เป็นลิวิสตันก็มี 11 คะแนน ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 19 เคเซริสปอร์แพ้กับอิสตันบูลบาซาเซเคียไป 0-3 ซัมซุนสปอร์เสมอกับโคคาเอลิสปอร์ 0-0 และคารากุมรุกก็แพ้กับกาลาตาสลายไป 1-3 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นกาลาตาสลายมี 46 คะแนน ที่ 2 เป็นเฟเนเบเช่มี 42 คะแนน ที่ 3 เป็นแท็บซันสปอร์มี 41 คะแนน และที่ 4 เป็นเกิร์สเทเป้ก็มี 35 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นเคเซริสปอร์มี 15 คะแนน ที่ 17 เป็น EU สปอร์มี 14 คะแนน และที่ 18 เป็นคารากุมรุกก็มีอยู่ 9 คะแนน ผลฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 22 ลาอัลลาลูเวียแพ้แซงทูเดนไป 1-2 คลับบรูซเอาชนะซูเต้วาเลเกมไป 4-3 และ OH ลูเวนก็เสมอกับยูนิองแซงกิรุสไป 0-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นยูนิองแซงกิรุสมี 46 คะแนน ที่ 2 เป็นแซงทูเดนมี 45 คะแนน ที่ 3 เป็นคลับบรูซมี 44 คะแนน และที่ 4 เป็นอันเดอร์เลตก็มี 35 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 14 เป็น OH เลเวนมีอยู่ 21 คะแนน ที่ 15 เป็นเซอร์เคิลบลุกมีอยู่ 20 คะแนน และที่ 16 เป็นเดนเดอร์ก็มี 16 คะแนน ผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 18 อัลคาลิสเสมอกับอัลชาบับ 0-0 อัลโครุสแพ้กับอัลอิติฟัก 1-2 และนีออมเอสซีก็แพ้กับอัลอาลีไป 0-3 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอัลฮีลานมี 44 คะแนน ที่ 2 เป็นอัลอาลีมี 40 คะแนน ที่ 3 เป็นอัลนาเซอร์มี 37 คะแนน และที่ 4 เป็นอัลคาเดซิยาก็มี 36 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นอัลลิยัดมี 10 คะแนน ที่ 17 เป็นอัลอักดุกมี 9 คะแนน และที่ 18 เป็นอัลนัดมาก็มี 4 คะแนน ผลฟุตบอลไทยลีก 1 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 18 ทรูแบงคอกยูไนเต็ดเอาชนะชลบุรี FC ไป 1-0 เชียงรายยูไนเต็ดเสมอกับอยุธยายูไนเต็ด 0-0 และการท่าเรือ FC ก็เอาชนะราชบุรี FC ไป 2-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีอยู่ 47 คะแนน ที่ 2 เป็นราชบุรี FC มีอยู่ 35 คะแนน ที่ 3 เป็นการท่าเรือ FC มีอยู่ 33 คะแนน ที่ 4 เป็นทรูแบงคอกยูไนเต็ดมี 33 คะแนน ที่ 5 เป็น BG ปทุมยูไนเต็ดมีอยู่ 29 คะแนน และที่ 6 เป็นระยอง FC ก็มีอยู่ 24 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 14 เป็นเมืองทองยูไนเต็ดมี 13 คะแนน ที่ 15 เป็นลำพูนวอริเออร์มี 12 คะแนน และที่ 16 เป็นนครราชสีมามาสด้า FC ก็มี 7 คะแนน ผลฟุตบอลไทยลีก 2 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 20 ขอนแก่นยูไนเต็ดเสมอกับศรีสะเกษยูไนเต็ด 1-1 เกษตรศาสตร์ FC เสมอกับมหาสารคาม FC 0-0 นครปฐมยูไนเต็ดเสมอกับนครศรียูไนเต็ด 1-1 และพัทยายูไนเต็ดก็เอาชนะบางกอก FC ไป 3-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นราศีสลายยูไนเต็ดมี 44 คะแนน ที่ 2 เป็นโปลิศเทโร FC มี 39 คะแนน ที่ 3 เป็นศรีสะเกษยูไนเต็ดมี 34 คะแนน ที่ 4 เป็นหนองบัวพิชญ FC มี 33 คะแนน ที่ 5 เป็นชัยนาทฮอร์นบิลมี 30 คะแนน และที่ 6 เป็นแพร่ยูไนเต็ดก็มีอยู่ 29 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นนครปฐมยูไนเต็ดมี 17 คะแนน ที่ 17 เป็นตราด FC มี 16 คะแนน และที่ 18 เป็นบางกอก FC ก็มี 16 คะแนน ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 29 มิดเดิลสโบรเอาชนะเพสตันไป 4-0 มิลวอลเอาชนะชาตัน 4-0 เลสเตอร์ซิตี้แพ้กับออฟฟอร์ดยูไนเต็ดไป 1-2 บริสตอลซิตี้เอาชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ 2-0 ฮัลซิตี้เอาชนะสวอนซี 2-1 ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์แพ้กับเล็กแฮม 2-3 แบล็กเบิร์นโรเวอร์เสมอกับวัตฟอร์ด 1-1 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเอาชนะอิปสวิชทาวน์ 3-1 และเบอร์มิงแฮมก็เสมอกับสโต๊กซิตี้ไป 1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นโคเวนทรีมีอยู่ 58 คะแนน ที่ 2 เป็นมิดเดิลสโบรมีอยู่ 55 คะแนน ที่ 3 เป็นอิปสวิชทาวน์มีอยู่ 50 คะแนน ที่ 4 เป็นฮัลซิตี้มีอยู่ 50 คะแนน ที่ 5 เป็นมิลวอลมีอยู่ 49 คะแนน และที่ 6 เป็นเล็กแฮมก็มีอยู่ 44 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 22 เป็นพอร์ตสมัธมีอยู่ 29 คะแนน ที่ 23 เป็นออฟฟอร์ดมีอยู่ 27 คะแนน และที่ 24 เป็นเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ตอนนี้ก็ติดลบอยู่ที่ 7 คะแนนนะครับ ผลฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 19 ฮันโนเวอร์เอาชนะฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟ2-1 คาร์ลสรูเสมอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 2-2 กรอยเทอร์เฟิร์กเสมอกับไอน์ทรัคเบราน์ชไวค์ 0-0 และมาเดบวกก็แพ้กับดินาโมเดรสเดนไป 1-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นชาเก้04มีอยู่ 38 คะแนน ที่ 2 เป็นดัมสตัดมีอยู่ 37 คะแนน ที่ 3 เป็นเอเวสแบกมีอยู่ 34 คะแนน และที่ 4 เป็นพาเดอร์บอร์นก็มีอยู่ 33 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟมีอยู่ 20 คะแนน ที่ 17 เป็นดินาโมเดรสเดนมีอยู่ 19 คะแนน และที่ 18 เป็นกรอยเทอร์เฟิร์กก็มีอยู่ 16 คะแนน ผลฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 21 มันตัวแพ้กับเวเนเซียไป 2-5 ยูเวสตาเบียเอาชนะเอนเตล่า 1-0 โฟซิโนเน่เอาชนะเรจิน่า 1-0 มอนซาเอาชนะเปสคาร่า 3-0 เชเซนาแพ้กับบาลี่ 1-2 โมเดนาเสมอกับปาเลโม 0-0 และสเปเซียก็เอาชนะอาเวลิโนไป 1-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นโฟซิโนเน่มีอยู่ 45 คะแนน ที่ 2 เป็นเวเนเซียมีอยู่ 44 คะแนน ที่ 3 เป็นมอนซามีอยู่ 41 คะแนน และที่ 4 เป็นปาเลโมก็มีอยู่ 38 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 18 เป็นมันตัวมีอยู่ 19 คะแนน ที่ 19 เป็นซัมเดเรียมีอยู่ 18 คะแนน และที่ 20 เป็นเปสคาร่าก็มีอยู่ 14 คะแนน และผลฟุตบอลลีกา 2 ของสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 23 เรอัลบายาโดลิดแพ้กับอัลบาเซเต้ 0-1 เลกาเนสเอาชนะเรอัลโซเซดาดบี 2-0 สปอร์ติ้งคิคอนเอาชนะมิลันเดส 3-0 ลาสพามาสแพ้กับคอร์โดบา 1-2 และคาดิสก็แพ้กับกรานาดาไป 1-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นลาซิงซันตาเดมี 41 คะแนน ที่ 2 เป็นคาสเตยอนมี 38 คะแนน ที่ 3 เป็นมาลากามี 38 คะแนน และที่ 4 เป็นลาสพามาสก็มี 38 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 20 เป็นอูเอสกามีอยู่ 23 คะแนน ที่ 21 เป็นซาราโกซามีอยู่ 21 คะแนน และที่ 22 เป็นมิลันเดสก็มี 17 คะแนนนะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ